สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลานครับวันนี้ ผมโปเช่ช่องคนพันธุ์ช่างนะครับผมจะชวนเพื่อนๆมาดูผมประกอบ นี่นะครับ เจ็ต คาวาซากิ เจ็ดห้าศูนย์นะครับอันนี้ ตัวเครื่องของมัน อยู่ในเรือยืนนู่นนะครับท่านผู้ชม อ่าผ้าคลุมอยู่ด้วยนะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้ใส่เรือหางยาวนะครับอันนี้ใส่ ตัวเรือของมันนะครับ สภาพจากของเดิมมา รื้อมาแล้วนะครับอันนี้จะล่าช้าหน่อยครับถ้าเกิดเจ้าของดูนะครับเพราะว่า อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบกรณีซ่อมด้วยอาการเครื่องหลวมอย่างเดียวคืออันนี้ เครื่องรื้อมาแล้วเราก็ต้องค่อยเช็คไปว่าไหนเสียมั่งนะครับอาจจะล่าช้าหน่อยแล้วก็อะไรก็จะหายากแต่เราก็ทุกอย่างเราก็พยายาม save ให้เจ้าของไปด้วยนะเพราะว่า บางท่านมือใหม่นะ เจ็ตสกีตอนซื้อเป็นลำซื้อเชียงกงเข้ามา ราคา ไม่แรงเท่าไหร่นะครับอย่าลืมนะครับว่าสองสามหมื่นบางทีซื้อ ทั้งตัวลำทั้งเรือขี่ได้ เลยนะครับแต่ว่าเวลา พังเสียหายเวลาซ่อมนี่โอ้โห ซ่อมนี่ถ้าจะเอาดีๆเลยนี่เหมือนซื้อใหม่ได้หลายลำเลยครับเนี่ย อันนี้คือเรื่องจริงนะเป็นความจริงนะครับ อันนี้ผมก็ได้ล้างแล้วนะครับล้างน้ำมันเบนซินแล้วก็ ขัดเอาคราบดินออกมาเหลือแต่คราบกาวเป็นบางส่วนนะครับแล้วก็ ตัวไหนที่ติดอยู่หลงหูหลงตาแล้วก็มา ทำความสะอาด อีกทีหนึ่งมั่งเล็กๆน้อยๆครับ อ่าอย่างตัวนี้ก็ นี่ครับท่านผู้ชม เปลี่ยนใหม่มาเลยครับก้านก้านเปลี่ยนใหม่ลูกปืนใหม่เซตใหม่แต่ว่า เราก็ save คือเอาลูกปืนในบ้านเรานะเป็นพวก เอ็น เอส เค ก็ลูกละสามร้อยกว่าบาทนะครับ อย่างตัวนี้สามร้อยกว่าบาท เนี่ยตัวเนี้ย สามร้อยกับสี่ร้อยครับขาดสี่ร้อยแค่กี่บาทไม่รู้ผมต้องดูบิลดีๆแต่ตัวนี้ก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะครับซีลก็อยู่ที่ตัวละ ร้อยกว่าบาท แต่ถ้าอย่างเป็น ของมันเลยลูกปืนนี่ลูกครับเกือบพันนะครับซีลก็ตัวพันกว่าบาทนะครับ มันก็จะหนักแรงเจ้าของไปด้วยนะครับ เราเป็นคนซ่อมบางทีบางครั้งก็อึดอัดนะครับเพราะว่า ราคามันสูงจังเลยอ่ะสงสารเจ้าของด้วย โอเค เราจะมาประกอบช่วงล่างแล้วนะครับ บางช่วงบางตอนผมอาจจะ เร่ง speed ภาพความเร็วเพื่อให้มันคลิปมันกระชับขึ้นนะครับเพราะว่า คลิปยาวทีเราเวลาโหลดลงก็จะลำบากนะครับแล้วก็อย่างหนึ่ง ถ้าดูไป มันก็ช้านานมากก็จะเว้นคุยกันบ้างบางช่วงนะครับ อันนี้ขอย้ำนะผมมาทำให้ดูนะครับ เพราะว่าหลายๆคลิปผมก็จะบอกว่าผมมาทำให้ดูนะครับ คือใครว่างจากอยู่ช่วงเนี้ยอยู่บ้านเฉยๆโควิดไม่ได้ไปไหนก็ พิมพ์เข้าไปเลยครับ ใน YouTube นะครับช่องคนพันช่างนะครับ หรือว่าเพจคนพันช่างนะครับก็จะเจอผม ทำงาน คล้ายๆช่างนะครับแบบที่ช่างเขาทำกัน จริงๆแล้วผมไม่ได้ช่างนะอาชีพผมเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับเกษตรกรหรือตกรรมอะไรสักอย่างเกษตรกรเนาะ อ่า อันนี้เป็นอาชีพเสริมนะครับ ผมจะเอาน้ำมัน หยอด ก่อนนะครับ ท่านผู้ชม แต่ว่าในตัวซีลเนี่ยผมจะใช้จระบี ช่วยไปหน่อยครับเพื่อเป็นฟิล์มแต่ว่าจระบีนี้อย่างดีนะครับกระป๋องกับสี่ ผมซื้อมาขาดเท่าไหร่ กับสี่ร้อยนะครับตัวนี้ เจ้าของร้านบอกอย่างดีผมก็เอาอย่างดีที่สุด เอามาใส่พวกซีลพวกลูกปืนได้นะนิดๆหน่อยๆเพื่อช่วยมาได้นะครับเราไม่ได้ใส่เยอะนะครับ เพราะว่าบางทีถ้ามันแห้งเลยไม่มีน้ำมันหรือว่า จระบีให้เราเป็นเครื่องเป็นขัดไว้ก่อนช่วงที่เครื่อง ติดใหม่ๆมันอาจจะไหม้จะสีจนไหม้จะร้อนได้นะครับแล้วก็ ช่วยมันหน่อยนึง ไม่หน่อยนะครับได้ดีดีเลยนะครับ อ่าเราก็มาจัด สีในใกล้เคียงนะครับ เข้าเวงนี้เราก็ตั้งไว้จนแบบโอ้โหนิ่งมากเลยครับ ไม่ว่าจะตัวไหนตัวไหนไดเกตแทบจะไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ว้าว เคาะแรงโทรศัพท์จะร่วงซะแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาไล่น็อต ซ้ำอีกทีเพื่อให้ ชัวร์ความแน่นของแข้งมันครับผมจะไล่มันก้นหอยกระจายไปนะครับจะเริ่มจากตรงกลาง โอเคแน่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะ มาเช็ดคราบกาวออกก่อนนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ไหนที่มันปีดออกมาเนี่ยครับขนาดผมทาบางๆนะเนี่ยเห็นไหม เวลาแข็งมันโดนบีบแล้วพื้นที่มันไม่มีให้ให้กาวอยู่นะครับอย่าลืม มันจะอยู่ได้แค่เป็นฟิล์มๆเท่านั้นเอง ถ้าเรายิ่งไปใส่เยอะมันยิ่งจะปิ้น ลงมาในตับในอะไรไปโดนตับโดนอะไรเยอะก็ ไม่เป็นไรแต่ว่ามันเปลืองด้วย นะครับเจ้านาย โอเค ถือว่าลื่นนะครับเนี่ยใช้มือมือหมุนเพลานี่ไปได้ถือว่าลื่นอยู่นะครับเพราะว่าเปลี่ยนทุกอย่างใหม่ เนี่ยจับดุมแหลมๆนี่ นิดเดียวนี่จับตรงนี้โอเคครับหมุนได้นะครับ นี่ครับเนี่ย โอเคแล้วนิ่งมากโอ้โหนิ่งอย่าง ไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะครับ อ่ะคุยชิบหายเลยเว้ย โอเค เดี๋ยวผมจะใส่เสื้อมันก่อน เพื่อความที่เราจะขันตีนง่ายครับถ้าเกิดใส่ ดีก่อนขบูมันตั้งกันมา เกะกะอีก ผมจะทากาวที่ประเก็นเลยนะครับไม่ได้ทาที่แข็งนะครับ ทาที่ประเก็นให้เป็นฟิล์มไว้เลยครับ ให้เปียกให้ทั่วเปิดให้ทั่วแล้วก็ เดี๋ยวพอเรากดลงไปมันก็จะเป็นฟิล์ม อยู่กับประเก็นอีกทีนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ ลองทักเข้ามาดูได้นะครับ ถ้าเกิดผมมีเครื่องรุ่นนั้นหรือของชนิดนั้นผมก็จะทำให้นะครับ หรือถ้าเกิดไม่มีก็อยากให้ผมทำจริงๆก็ เลขบัญชีมีอยู่นะครับ ส่งเงินเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อของมาทำให้ดูเล่นๆนะครับว้า บอกกลัวตังค์ไปกินข้าวดีกว่า อืมไม่เป็นไรนะครับ ถือว่า ช่วยการศึกษาเด็กนะครับ โอเค นี่คือลูกใหม่ของมันนะครับที่ผมซื้อให้เขานะครับ ลูกใหม่ ใหม่หยิบออกนะครับมี เทฟลอนซ้ายฝาด้วยไง อ๋อ ของเดิมยังไม่มีเลยรู้สึกไปหมดแล้วไม่มีของเดิมไม่มีอ๋อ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  เครื่องตัวนี้เคย พังครั้งใหญ่มาแล้วแน่นอนนะครับเพราะว่า หัวลูกสูบลอยเหมือนโดนแบบ ลูกปืนไม่ลูกปืนลังบนก็ลูกปืนก็ล่างอะแตกแล้วก็ก็โดนแข้งเป็นแผลหน่อยนะครับ น่าจะเคย บาดเจ็บมาพอสมควรนะครับ ก่อนที่จะมา พังอีกรอบแล้วก็มาถึงมือผมนะครับ รุ่นนี้เป็น เจ็ดห้าศูนย์สลักเล็กนะครับคาวาซากิ จะมีรุ่นเป็นสลักใหญ่นะครับ สลักบนใหญ่อันนี้แค่ยี่สิบ ของใหม่นี่มีมาให้หมดเลยนะครับครบชุด เอาละครับเข้าแล้วนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ มาดูหน้าตาแหวนกันดิโอ้โห หมายวิบเลย เดี๋ยวดูซิว่า ขนเสื้อของมันนี่แล้ว มันเป็นยังไงนะครับหลวมมากน้อยเพียงใดนะ ก็โออยู่นะครับ น่าจะมีแรงอัดอยู่ เพราะว่า เครื่องพวกนี้ ถ้าเกิดฟิตใหม่ฟันใหม่ผม สองมิลเลอร์สามมิลเลอร์นะครับเพราะว่า เป็นเครื่องรอบจัดนะครับ speed บืดบืดออกได้ก็บืดบืดเลยครับเร่งรอบสูงเลยจี๊ดเลย ถ้าฟิตนี่ตรงลานอินนานไม่ได้ครับอาจจะพาท่าเบรกไปก่อนได้นะครับ ต่อให้จูนน้ำมันพอไงก็แล้วแต่เพราะเราสูบใหม่ ฟันใหม่นะครับ เอามาดูตีนเสื้อมันสิครับว่า รุ่นนี้แต่ เพ่ taper ไว้น้อยนะครับถ้าเป็น ของถ้าเกิดเป็นพวกยามาฮ่าจะเพ่เยอะ ก็เยอะพอควร ใส่ง่ายอยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาต speed ภาพเพื่อความกระชับคลิปนะครับ ผมจะทาใส่จระบีไปในหัวหน่อยหัวหัวน็อตหน่อยนะครับเพราะว่า เผื่อนานๆครั้งต่อไปก็จะได้ถอดง่ายนะเพราะว่าพวกนี้อยู่กับน้ำเค็มบ้างนะครับเจ็ทสกี ยังไง หลีกเลี่ยงน้ำเค็มไม่ได้นะครับ หลีกเลี่ยงน้ำไม่ได้แน่นอน อ่าแล้วก็ใส่จระบีหน่อยนะครับ อ่าเรียบร้อยใช้ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปยิงขวาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่น็อตอีกทีไล่ไล่ไล่ผมจะไล่เป็นแบบก้นหอยนะครับท่านผู้ชม อ่าจากเล็กไปหาใหญ่นะครับ จากกลางออกไป กระจายไปหัวซ้ายนะครับ โอเค เรียบร้อย พวกโปรแกรมบางตัวผมก็ต้องประหยัดให้ลูกค้าเขานะครับเพราะว่า มัน หายากด้วยแล้วก็แพงด้วยนะครับถ้า ทำครบๆตามตัวเลยก็ โหหลายตังค์นะครับจะจุกนะครับ ว่าอย่างที่ผมดูอยู่ ตัวนี้มันพอใช้ได้ก็เอาใส่ของเดิมไปและอย่างคาวาซากิน็อตเยอะนะครับน็อตฝาเขาจะเยอะดูนับตัว ถ้าเป็นใน cc เดียวกันอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างจะเป็น ยี่ห้ออื่นบางตัวน็อตห่างวงเลยนะครับ นี่ก็ถี่ก็โอเคด้วยประสบการณ์ผมว่าแล้วไม่น่ารั่วก็ ใช้ตัวเดิมประหยัดงบให้ลูกค้านะครับโอเค เดี๋ยวผมมาใส่ เรามาใส่ซีกลีดต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาต เร่ง speed ความเร็วของภาพหน่อยนะครับ บางช่วงบางตอนผมก็ต้อง speed ภาพเพื่อให้มัน คลิปมันกระชับขึ้นนะครับอ่าเพราะว่า ไม่งั้นถ้าทำทั้งตัวเลยมันใช้เวลานานมากนะครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะเบื่อได้นะครับอ่านี่เราก็ คือท่อนตรงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ เขาไอเสียนะครับอันนี้ เราจะมาใส่เขาไอเสียกันแล้วนะครับ ผมจะทากาวก่อน แล้วบางตัวก็ต้องหาใส่ให้ใหม่นะเพราะไม่มีมาด้วยนะครับ อืม ผมชี้ขึ้นนะครับ อืม ทุกคนนะผมจะใส่จระบีให้ด้วยนะครับเพราะว่า เผื่อสวิตเจ้าของสวิตครั้งต่อไปเราจะได้ง่ายนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหถอดไม่ออกเลยนะครับอย่างน้อยก็จะมีฟิล์มจระบี อย่างดีผมที่ผมใส่ไปให้นะครับ ช่วยได้ หลังจากเราได้ทำประกอบเครื่องไป ในระดับหนึ่งแล้วเราก็ต้องมาดูด ขยะดูดทรายในเรือหน่อยนะเพราะว่าโอ้โห เรือเขาไม่ได้ทรายนั่นเลยนะครับในเครื่อง ในลำเรือ ในตัวไอ้พัดมีทรายเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยว ที่ดูดปากมันใหญ่แล้วต้องทำที่ดูดใหม่ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวจะเราจะลองแค่ไฟเขาก่อนดูนะว่า ไฟออกไหมนะครับถ้าเกิดไฟไม่ออกก็ต้องผมต้องยกเครื่องออกไปวางชุดไฟอีกข้างนอกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดู ข้อชุดไฟกันก่อน ไปที่เขี้ยวที่อะไรนะครับ ไม่ออกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมต้องยกออกมาวางชุดไฟใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็ยกดูกันอีกทีนะครับสรุปเราต้องยกออกไปวางชุดไฟอีกทีนะเพราะว่าไฟชุดไฟนี่เสียนะครับ โอเค เดี๋ยวผมยกเครื่องออกอีกที วางไฟเสร็จแล้วครับ เอายกลงเรือแล้วครับเดี๋ยวก็จะเตรียมต่อสายไฟ หลังจากที่เราได้ยกเครื่องลงลำเรือไปแล้วนะครับเราก็ ลองต่อสายดูก็ต้องถอดกล่องควบคุมออกมาอีกนะครับ เพราะว่า จากที่ชุดไฟเดิมเขาไม่ออกเราได้วางซีไดไปใหม่ คือตอนนี้ก็สตาร์ทก็ delay สตาร์ทมั่งไม่สตาร์ทมั่งนะครับ ต้องถอด กล่องมาดูด้วยว่า เช็คดูก่อนว่าอะไรเป็นอะไรเพราะว่า รอยเขาก็ถอดมา ทางนั้นแล้วนะครับ เราก็ต้องมาถอดเช็คอีกทีว่า สายไฟตรงไหนหลวมหรือเปล่าครับ เพราะบางทีก็สตาร์ทได้บางทีก็เฉยเงียบกริบ อันนี้เราก็เอาเรือมาเตรียมส่งงานนะครับ เดี๋ยวเราจะลองในบึงนี้ครับ นะครับลูกค้าก็ลงไปลองนะครับเพราะว่า ผมไม่กล้าลองครับผมไม่เคยขี่วันนี้เดี๋ยวคว่ำครับ เร่งเลยเร่งเลยเร่งเลย เขายืนได้ป่ะเขายืนได้ใช่ไหม
ได้ลูกค้ามันไม่กล้ายืน
เหรอ รู้เรื่องเนาะ
ไม่เรื่องเยอะหรอกง่ายๆ
เออฝากเข้าเข้ามากันเถอะ